สลามเนี่ยมีถังน้ำให้เราไหมอะเรากลัวตายอะสลามแล้วก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน
ฮะนี่ถังน้ำถังน้ำ
คือเพราะว่ามันโหดมากเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่ถังน้ำ <laughs> นี่มันถังนมสลามนี่มันถังนมนะให้เราผิดแล้วมันคือถังนม
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับผมจะมา ช่วยไม่ใช่แกล้งจะพูดแกล้งซะแล้ววันนี้ผมจะมาช่วยเพื่อนนะครับผมก็คือฟิล์ม1209นั่นเองนะครับนะครั้งนี้นะครับผมจะแปลงร่างเป็นตัวนี้มันคือสลามเด้งดึงเด้งดึงนะแต่มันเป็นสลามหินใช่หรือเปล่ามันเหมือนสลามหินยังไงไม่รู้ครับผมทุกคนสลามผมขอตั้งชื่อว่าสลามหินแล้วกันมันใช่สลามหินปะอ๋อมันคือสลามนี่ครับแม้สลามมันเป็นสลามเหมือนสลามในเขาวงกตป่ะแต่รูปร่างมันเหมือนหินครับผมก็ตั้งชื่อว่าสลามหินแล้วกันนะครับผมทุกคนน่ะจริงๆตัวนี้นะครับผมทุกคนมันทำร้ายคนนะแบบมันจะเป็นแบบว่าตัว monster ตัวร้ายนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้คือผมจะมาช่วยนะครับผมแบบว่าตัวหินน่ารักน่ารักไหมทุกคนดึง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 แบบนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเราจะ30,000 sub แล้วนะครับผมทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกดติดตามถึง 30,000ครับผมขอร้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่แบบช่วยกันกดติดตามเราจะ 30,000 sub แล้วนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องคนที่โดนแกล้งด้วยนะครับผมเย้
โอเคครับผมวันนี้กับผม1209แล้วผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปเอาชีวิตรอดกลายเป็นดีมในโลกอะไรก็ไม่รู้มีต้นไม้ใหญ่โตมากเลยทุกคนเอื้อแหลกนิดหน่อยทุกคนไม่เป็นไรผมจะมาทำการเอาชีวิตรอดในโลกอะไรก็ไม่รู้ทุกคนโอเคครับก็
ป่า Twilight Forest นะครับ
เราต้องตัดไม้นะอย่างแรกเราต้องตัดไม้ก่อนเลยเป็น
ผมจะช่วยนะครับคราวนี้คือผมดึงเขามาใน Twilight Forest นะครับผม
การเอาชีวิตรอดที่ perfect นะ ตัด ไม้ต้องตัดไม้ทุกคนบร
เราจะช่วยอะไรดีวะ
มันคือโลกอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมจะเจอตัวอะไรก็ทุกคนก็ลุ้นๆดูเอานะทุกคน
เอาหายไปไหนวะ
ต้องทำขวานเฮ้ยมีเห็ดด้วยเหรอ ทุกคนเก็บเห็ดมา
ฮึบ
เฮ้ยผมยังไม่ได้วางเลยนะ
ฮ่า
เดี๋ยว
ช่วย
โชว์อาการเลยกันละกันเฮ้ยโอ้โหดูเหมือนขวานจะใช้ไม่ได้นะทุกคนผมลงอันนี้เสริมไปไงรวยดิตเนี่ยอย่ามาโกงคนดูไงไม่ใช่หรอกหยอกเล่นทุกคน
ใช้ไม่ได้มันคือโบยดิต เดี๋ยวผมให้ขวาไปแล้วกัน
ขุดไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียของทุกคนอุตส่าห์มีอันนี้ให้ละเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำพอดีเลยอ่ะอุ้ย
ฮึบ
เดี๋ยวนะเราต้องทำขวานไม้ก่อนด้วยเอ้ยขวานเอ้ยเฮ้ยอะไรอะ iron เฮ้ย ผมได้ iron axe มาทุกคนโอ้โหขุดโคตรไวเลยนี่เรามาขุดไม้ใหม่กันทุกคนน่าสนใจมากเราเจอตัวอะไรเนี่ยหิ่งห้อยเหรอเราเจอหิ่งเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ย ต้นไม้ล้มนะครับอันนี้คือหิ่งห้อยนะครับ
มันมีปลวกด้วยเหรอ
<laughs> ปวก
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีปลวกนะทุกคนผมไม่เคยเล่นแบบใน world นี้มาก่อนผมได้ยินเสียงสลาม
นี่คือหิ่งห้อย ไม่ใช่สลามคือหิ่งห้อย
มันจะมีม็อบแล้วเหรอทุกคนทำไมมันมี3อันเลยอะ
หิ่งห้อยไง
ผมเก็บหิ่งห้อยมาแล้วกันทุกคนเอาไปเป็นเพื่อนชึบ
นี่คือเพื่อนนะครับผม
หิ่งห้อยโคตรเยอะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีผีโป๊ะโอ้โห
ให้อะไรอีกดีให้
นี่ได้กางเกงกันมา
เออผมให้
โอ้ยตรงนี้มีผีเต็มเลยทุกคนเราต้องหนี
มันมีชุดสลามป้ายเดี๋ยวผมหาชุดก่อนนะ
ออกจากที่นี่เฮ้ยทุกคนตรงนู้นมีอะไรไม่รู้มีปราสาททุกคน
มีกวางด้วยครับอ้าว
เมื่อผมค้างเอื้อโอ้โหเอื้อค้างกันแล้วโหทุกคนอ้าวค้างอีกแล้วสุดยอดไปเลยคอม1209เอื้อ
เอ้ยไหวเปล่า ค้างครับทุกคน
อะไรครับเนี่ย ค้างไม่ไหว
<laughs> เอาตาย
เอื้อผมตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอเคครับหลังจากเมื่อกี้ผมได้ทำการออกจากประตูนั้นมาทุกคนมันเป็นแบบโลกอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันทำคอมผมเกือบแหลกเกือบระเบิดตายทุกคนโอเคครับก็ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลกธรรมดาก็แล้วกันทุกคนแต่มันมีกบอะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนเอ้ยตีมันเอ้ยโอ้โห
<laughs> เขา เออ
มีขากบอะทุกคนตัวมันนุ่มไงตัวมันยืดไงทุกคนมันเลยมีสลามบล็อกออกมาชึบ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 เฮ้ยเราได้ขวานมาทุก
ฮึบ ขวานอันเดิมด้วยนะ
คนได้มาได้ไงวะเนี่ยโหขุดโคตรไว efficiency V เลยอะโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนชึบ อะไรเนี่ยปึ๊บ
เอาอะไรให้ดีเอ็มมาลอยกันเอ็ม
ทำการตัดไม้แล้ววันนี้จะมาสร้างบ้านกันนะผม
เฮ้ยทุกคน
หลายคนบอกให้ผมสอนสร้างบ้านหน่อยนะผมจะมาสอนสร้างบ้านกันนะครับผม แต่ไม่รู้จะมีของสร้างบ้านหรือเปล่านะทุกคน
นี่กันนี่กัน
คิดว่าผมจะเล่นจนจบเกมเลยวะเป็น Dream Thailand เหมือนเดิมเลยนะทุกคนทำคลิปเป็น Dream อะไรเงี้ย Dream มิสบุยที่สปาโบะโอเคตัดไม้ยาวไปก่อนนะทุกคนผมขออีกต้นนึงแล้วกัน
ฮึบนี่ครับชุดแม่มดเฮ้ยพ่อมดสิ
ขออีกเอ้ยโอ้โหได้ชุดอะไรมาเนี่ยเอิร์ธอะไรอ่ะโอ้โห
เย้โคตรเท
ทำอะไรได้ทุกคนเฮ้ย่โหผมดูเป็นคนมียศมีฐานะไหมทุกคนดูดิชุดสีเขียวอีเลยอ่ะโอ้โหเหมือนตะไคร่น้ำเลยโอ้โหมันน่าจะบอกอะไรบ้างเลยอ่ะ
นะ มาเดี๋ยวผมจะปรากฏตัว
มันคืออะไรอ่ะมันลดอะไร cooldown อะไรไม่รู้ทุกคนชึบผลการสร้างบ้านแล้วกันตอนคืนน่าจะมีสัตว์ประหลาดหลายตัวทุกคนจึ๊บ
ที่จริงตัวนี้มันทำร้ายคนนะครับผมแต่ผมจะช่วยนะครับ
เราต้องมีบ้านอยู่ทุกคน
ผมจะกระโดด
การเล่นเอาชีวิตรอดเอ้ยเฮ้ยเราเจอสลาม
อ้ายหนี
เชื่อทำไมสลามเป็นหินนะเฮ้ยเราตีมันได้ไหมมันโดดเหย่งๆเลยเราต้องตามไปเหรอทุกคน
หาย
เดี๋ยวนะเราควรกลัวหรือควรอะไรมันดีอ่ะ
หายตอนนี้เขาไม่เห็นผมนะผมเป็น spectator นะครับ
มันไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนมันมุดน้ำไปเหรอมันมุดน้ำทุกคนสลามมุดน้ำเอาไม่มีสลามอยู่ๆก็หายไป
เฮ้ย
งงโบ๊ะ
เขากำลังสร้างบ้านใช่ไหมได้เดี๋ยวผมกำลังไป
ว่าเราต้องทำการสร้างบ้านต่อนะทุกคนวันนี้ผมจะทำ quest หาเพชรแล้วกันทุกคน
ผมจะไปแบบเงียบ
สร้างบ้านหาเพชรกันนะครับผมนี่โอ้โหเจ็บเลย
ผมจะไปช่วยแบบเงียบๆเลยนะ
หาเพชรหาที่ขุดอะไรดีๆนะครับผมเพื่อทำการอัปเกรดบ้านของเราแล้วจะได้แบบมีบ้านอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยน้องสลามเฮ้ยน้องสลามช่วยกันเราสร้างบ้านทุกคนเฮ้ย่
ผม เย
น้องสลามน่ารักเฮ้ยน้องสลามน่ารัก
นี่
ดูดิมันเด้งดึบๆเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหมันโดดสูงแค่ไหนเนี่ยทุกคนเฮ้ยสูงมากอ่ะเฮ้ย
นี่ นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
เฮ้ย
โดดสูงจนตายดีกว่า
เฮ้ยน้องสลามโอ้ยโอ้โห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 ไปไหนวะน่ะ อืดดึมอ่ะอ้าว ทุกคนสลามตาย เฮ้ยสลามหายไปไหนแล้วมันตายไปแล้วทุกคนเอ้าทำไงทีเนี้ยมันอุตส่าห์มาช่วยผมสร้างบ้านเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการแบบสร้างศิลาจารึกให้สลามนะครับผมนี่ตรงนี้เลยเฮ้ยเอ้าสลามกลับมาแล้วเอ้า
โดดสูง โดดสูงจนตาย นี่นี่
เฮ้ยสลามบินได้โห นายสลามนายโหดมากเลยอ่ะนายบินได้ไงเนี่ย
นี่นี่นี่ช่วยสร้าง
โอ้ดูหน้ามีทุกคนใครว่าสลามน่ารักไหมทุกคนโอ้โหเอ้ยโอ้ยสลามให้ของมาแล้วทุกคนผมจะตกแต่งบ้านต่อแล้วกันเจ็บ
ชึบอ้าว
เย็บ เย็บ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 ชึบประมาณนี้นะครับผมนี่เฮ้ยแต่ต่อไปเราต้องการหาแร่ไงทุกคนนะครับมันต้องหาแร่ทำพั่วทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทำที่ขุดดีๆนะทุกคน
เออ ไม่ต้องหาแร่หรอกครับไม่ต้องหาแร่ไม่ต้อง
มันออกทำล่าหาแร่วะทุกคน
หาแร่ไม่ต้องหาแร่
เฮ้ยเดี๋ยวผมได้เพชรจากไหนอะเฮ้ยสลามน้องสลามให้เพชรเราเหรอ ใช่ไหมอะ
นี่ เอาฟอร์จูนไปฟอร์จูน
โหมันนิ่งเลยทุกคนไม่ตอบเลยเลยอะเฮ้ยอะไรอะโอ้ที่ขุดเพชรอะไรเนี่ยโคตรโหดอะอุ้ยขอบคุณมากสลามเดี๋ยวเราจะมาหาเพชรให้สลามกันนะครับผมนี่เราให้อาหารสลามกินได้ไหมนี่นี่สลามเอานี่ไปกินนี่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 เอาไปกินได้ไหมอะมันจะชอบเราไหม
ไม่เอา ไม่กิน
ชิปเอาไปกินอีกอันนึงเนี่ยผมได้มาชิปโอเคนี่สลามน่าจะหิวโหยนะเดี๋ยวนายสร้างบ้านให้เราก่อนก็ได้นะสลามเดี๋ยวเราไปหาของมาให้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่กินเอ้า
คนเฮ้ยมันเอาไปทิ้งทำไมอะมันไม่ชอบมันบูดเหรอทุกคนมันบูดเหรอสลามบอกมันบูดทุกคนเอาขากบไปกินอะขากบกินไหม
เราไม่กิน ผมจะกินหิน ไม่กิน
เฮ้ยขากบไม่กินโอ้ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาของมาให้ชึบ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 ตึบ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 
เอาหินให้ดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าหินเป็นอาหารนะครับ
เดี๋ยวนะดูเหมือนเมืองจะเป็นเอ้ยเหมือนไบโอมนี้จะเป็นไบโอมที่แบบว่ามีแต่ดอกไม้นะทุกคนโคตรดีอ่ะมีแต่ดอกไม้อันนี้คือหินอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะขุดได้ไหมอ่ะไม่ขุดได้ด้วย
มีหินไหม อ่า กินหินแล้วกันนะครับกินหิน
โบะอุ้ยได้เนื้อเน่าโอ้โหสลามคงจะกินอยู่แหละทุกคนเราจะมาหาของให้สลามกันนะครับผม
เฮ้ยชิบหาย
ตอบแทนที่มันช่วยเราทำบ้านทุกคนไปไหนแล้ววะสลามหายเอ้าผมกลับมาบ้านแล้วทำไมสลามหายไปไหนทุกคนโอ้โหสงสัยสลามคงไปหาพ่อหาแม่นะทุกคนชึบชึบผมทำคานขุด
ทุกคน ผมจะกินหิน
ตรงนี้ก็ละกันโอ้โหนี่ทุกคนมีถ่านอยู่
ทุกคน
ชึบ ชึบ
สลามกินหินนะสลามกินหิน
แต่เขาว่ากันว่าไบโอมเนี้ยมันจะเป็นแบบมีอะไรมีสัตว์ดุร้ายทุกคน
ทุกคน
ถ้าเกิดเราเจอสัตว์ดุร้ายจะทำยังไงวะเนี่ยของเลยไม่ค่อยมีเลย
กินหินกินหิน กินหินสิเห็นหินไหมเนี่ย
ชึบ ชึบชึบเอาขุดถ่านไปก่อนแล้วกันทุกคน
เห็นหินหน่อยนะเห็นหินหน่อย
เอาชีวิตรอดชิวๆหมื่นวิวได้ไงแค่ไม่ถึงพันวิวให้ถึงก่อนนะทุกคนค่อยว่าหมื่นวิวปุ๊บแล้วกลับบ้านก่อนแล้วกันเราทำการหาของให้สลามแล้วเอ้าแล้วสลามเรามันหายไปไหนอะเฮ้ยนี่นี่นี่สลามเอ้านายไปไหนมาเนี่ยนายไปไหนมา
เหมือนวิว อยู่นี่ หิว
เราหาของมาให้เนี่ยเอาไปกินวะหินต้องกินละหินจะกินหินก็เองอะ
เอออันนี้กิน
<laughs> ไม่กินเหรอเฮ้ยเออนี่ไงเราได้หินมาขอบคุณมากนายสลามน้อยเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนแปลงพื้นบ้านเป็นแบบว่าเป็นหินทั้งหมดนะทุกคนนี่
จะกินหินนะหิว
เฮ้ยแอปเปิลโอ้โหขอบใจนายมากนะนายสลามน้อยโอ้โหสลามน้อยมันน่ารักมากเลยทุกคนดูหน้ามันดิมันเป็นสลามหินเหรอทุกคนเราจะตั้งชื่อกันว่าอะไรดีน้องบิสกิตแล้วกันทุกคนมันชื่อน้องบิสกิตโอ้โหเราได้
F H
shovel มาขอบคุณมากโอ้โหโคตรเร็วโคตรโคตรเร็วทุกคนเฮ้ยมันช่วยเราสร้างบ้านว้าวสุดยอดไปเลยแต่ mission เราก็คือเราจะไป Nether ทุกคนเราจะไปตีมังกรดีวะ
ชึบ ปฏิมังกรไปเลยระดับนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนจะสร้างบ้านยังไงผมว่าผมไปตีมังกรตายดีกว่าทุกคนวันนี้คลิปนี้ผมโจทย์ผมคือตีมังกรทุกคนผมจะหา
เออ
DN แล้วนะทุกคนชึบหมูน้อยหมูน้อยโอ้โห
มา
เราต้องทำการหา DN เพื่อจะไปตีมังกรกันนะผมโอเคของเราครบขนาดนี้มันของเราครบขนาดนี้มังกรก็คงแบบชิวๆอะทุกคนตีมังกรคงชิวๆแล้วแต่เราขาดดาบไงทุกคนประเด็นอะ
อ่ะ นี่กลางบ้านเลยนี่
เอิบเอิบเอิบจะตัดไม้ทำลายป่าเยอะทุกคนเหลือไว้ให้เขาทำมาหากินซะบ้างชึบ
นี่กลาง
ชึบ ชึบกลับมาบ้านก่อนละกันชึบชึบแล้วก็ถมที่ก่อนนะทุกคน
กลางบ้านเลยครับ นี่กลางบ้านเลย
ถมที่ดินก่อนโบะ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  ทำอะไรต่อดีทุกคนโอ้โหตรงนี้มีเขาด้วยเอ้ยมันคือดอกไม้เลยเนี่ยดอกไม้
เดี๋ยวผมจะ ทำประตูไปนะครับ
สีรุ้งทุกคนน่าจะเป็นอาหารให้สลามได้นะทุกคนสลามอาจจะชอบก็ได้ผมให้มันได้เฉยอะชึบกลับบ้านมาก่อนละกันตึบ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 
ต้องทำเป็นใต้ดิน ตึบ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 
ตึบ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 
ขึ้นก่อนโอเค
ชึบชึบกลับบ้านเอ้ยตรงนี้มีฐานที่สลามไม่เอาทุกคนทำไมเรามี
อ้าว
Eye of Ender วะอย่าบอกว่าเราจะเจอ
ทำไมปิว
The End นะทุกคน
มันปิวขึ้นไปด้านบนเหรอแป๊บนึงอ่ะ
ไม่ไหวเลย ดูเหมือนว่าเราต้องไปหา The End จริงๆแล้วทุกคนชึบมันเยอะนะทุกคนมันทำยากมากอะโบะโบะ เฮ้ย
โอเค
เราได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูมังกรเลยทุกคนเฮ้ยอะไรอะอะไรอะมันคืออะไรอะ
ทุกคน fail
มันคือ ประตูมังกรทุกคนและนี่คืออะไรฟอสซิลเหรอเฮ้ยอะไรอะผมโดนน้ำกรดเดี๋ยวผมโดนน้ำกรดเหรอ
fail ทุกคน fail
อะไรเนี่ยทำการ craft ดาบก่อนเฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยสลามน้อยมันสร้างให้เรานี่เรามีอันนึงนี่ไปอันนึงเลย
อ้าวไม่ติดอ่ะ
ก่อนจะไป The End เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนได้ไหมผมขอ
ไม่ติดอ่ะ
craft ดาบก่อนแล้วกันชิปกลับไป The End ผมขอ craft ดาบก่อนเฮ้ยมันทำให้เราใหม่วะ
ตึบตึบตึบ
โปะโปะโปะ
ตึบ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 
ทุ่มไหมทุ่มไหมอะ
แกล้งหน่อยเออแบบโชว์
อะไรอะ
โอ้ย
เฮ้ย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 เราจะตายเราจะตาย เฮ้ยขอบคุณนายมากเลยเอ้ย
เออ
โดนรับกดโอเคโอ้โห
นี่นี่
ว้าวเราเจอประตูมังกรแล้วทุกคน
ไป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 
ไวมากทุกคนไวเหมือนเตรียม
เอ้า
เหมือนผมเซตฉากมาอะไรเงี้ยทุกคนโอ้โหทำการโดดออกไปเลยดีไหมเฮ้ยเดี๋ยวให้มันเราโดดไปเลยเหรอ
โดดไปสิ โดดไปสิ
ฟิวสลามมันไปแล้วไปเลย
เออ
เออโอ้โหมาเร็วโหธนูโคตรโกงเลยน้องสลามเลยนายพาต่อบล็อกให้ไปได้ไหมอะไปเลยครับ
ได้ครับ
สลามอะ สลามตกว่ะอ้าวสลามอ้าวตกโลกไปเลยเหรออ๋อกำลังบินขึ้นมามันกระโดดขึ้นมาได้ทุกคนเดี๋ยวสู้มังกรไหวไหมเนี่ยทุกคน
<laughs> ย้อยสลาม
โคตรโหดเลยผมจะโดนมังกรมันตีพีชีพตายไหมทุกคนเฮ้ยโดนด้วย
นี่ต้องทำทางยากๆครับทุกคน
สลามเนี่ยมีถังน้ำให้เราไหมอะเรากลัวตายอะสลามถ้ามีถังน้ำใช่ว่าเราจะแบบสู้มันได้นะทุกคนแล้วก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน
ฮะนี่ถังน้ำถังน้ำ
ชุบเพราะว่ามันโหดมากเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่ถังน้ำ <laughs> นี่มันถังนมสลามนี่มันถังนมนายให้เราผิดแล้วมันคือถังนม
<laughs> เอออันไหน
มันคือนมมะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอย่านะ
นี่หรอนี่คือถังน้ำ
เฮ้ยอะไรนะ vision
เนี่ยถังน้ำ
ปุ้มโอ้โหว้าวถังน้ำแบบนี้เหรอต้องเป็นนี่ดีเนี่ยต้องเป็นอันนี้ดี
เออ อ๋อ อ๋อ
แล้วต้องเอาถังน้ำที่มันเป็นน้ำอย่างนี้มาให้เรา
อ่ะ
ไม่งั้นเราจะตายนะ <laughs> อันนี้มันลาวาเผาเลยเอ้ยยางหลอกหยอกเล่นแล้วหยอกเล่นเอาไป
เนี่ย
ค่าตอบแทนนายเอาถังน้ำให้เราหน่อยได้ไหมปิ้ว
นี่ไงถังน้ำ
เอาไม่โดนปิ้วเอ้ยอันนี้คือน้ำอะไรเอ้ยมันคือน้ำมันสลามในตลกเหรอมันคือน้ำมันนะเนี้ย
อันนี้เอาเฮ้ย
โอ้โหเราโดนไอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายว้าวแล้วเกือบตายแล้วชีวิตเราไม่ได้น้ำมันทุกคนโอ้โหยาเหม็นเหม็นเลยอะตัวเหม็นแล้วเออ
<laughs> เอาชีวิตรอดเนี่ย
เราจะตายนะทุกคนไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ไม่มีอาหารไม่มีแอปเปิลทองอ่ะเอ้ยโอ้โหชึบโอเคเลยนายเดี๋ยวโหว้าวสุดยอดนะต้องเป็นอย่างนี้ดิทุกคนเฮ้ย
ยิงมัน เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะช่วย
โอ้โห เฮ้ยโอ้ย ผมต้องทำการยิงกันนู้นปิ้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วไอ้ฟิล์มไม่ได้ทำการ
เฮ้ย
MLG มาเป็นเดือนเป็น10 ปีล้านปีพันเท่าทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนี้มันกลับมา
ฮึบ
MLG ครั้งหนึ่งยิงฝีมือยิงธนูผมแม่นไหมนี่ไงทุกคนนี่ไง
ปึ๊บ เฮ้ยแม่นจังวะเฮ้ย
นี่ไง ตรงนู้นเนี่ยมีไหม
ดีซีโร่สเต็ง
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง โอ้ยเอา เฮ้ยสลามโคตรโหดโหนายเอานี่เป็นรางวัลไปทุกคนนี่สลามเอานี่ไปเป็นรางวัล
เราเป็นคนตี
อะไรเงี้ยโอ้โห
summon Ender Dragon อีกตัวหนึ่ง
โหเก็บเวลทุกคนหิวเวลผมหิวเวลเฮ้ยสลามมันช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอทุกคนอ้าวไม่มีมังกรอีกตัวนึงอะแล้วผมตีมังกรตัวนี้ไม่ได้ทุกคน
มันกำลังชุบครับทุกคน
เอ้าโบะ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 อ้าว
มันคืออะไรอ่ะ
แตกแล้วเหรอ ทำไมผมไม่สามารถที่จะแบบว่าฆ่ามังกรตัวนี้ได้เหรอเหมือนมันไม่มี hitbox ให้ผมตีเลยนะทุกคน
ทุกคนผมเอ้า
เออ อ้าว
<laughs> ชิบหายเปิด
ทุกคนผมตายเองเอามันเกิดตรงลาวา
ต่อยโทษ
ทุกคนแล้วผมมาเกิดตรงลาวาได้ไงวะเนี่ย
มาอย่าตาย โอ้ทุกคน
โอ้โห ผมแหลกแล้วทุกคนโอ้
แน
ผมรีบปิดคลิปด้วยทุกคนแค่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ในกันทุกคนโอ้โห
่ โอ้ยเรา
แหลก
ยังช่วยไม่เต็มที่
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยทุกคนผมขยับไม่ได้เลยอันนี้ไงค้างแล้วทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขยับไม่ได้สลามน้อยเราสลับไม่ได้
พอเข้ากันนะครับผมค้าง โอเคครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมแล้วก็ช่องฟิล์มด้วยนะครับผมอยากให้ข้างหน้าอยากผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับผม
เราขยับตัวไม่ได้แล้วเราแหลก เหลือ โอ้โหผมไม่ไหวแล้วทุกคนโอเคปิดคลิปเลยแล้วกันนะโหบ๊ายบายวู้ฮู้ซื้อคอมให้ผมใหม่เดี๋ยวทุกคน
โอเค บ๊ายบา ยเย้